อีกเรื่องหนึ่งที่แหมต้องบอกว่าร้อนพอกันเลยก็คือเรื่องของการเปิดอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจความร้อนที่เกิดขึ้นในสภาในช่วงเวลานี้แกนนำพรรคฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลเขาก็เลือกใช้แคมเปญว่ารัฐบาลเพื่อใครหัวใจไม่ใช่ประชาชนเป็นการล้อเลียนนะคะมอตโต้ของพรรคเพื่อไทยด้วยเขาก็ตั้งเป้าละค่ะว่าจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็เห็นว่าจะสรุปแล้วว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมานี้ตกลงแล้วรัฐบาลนั้นทำงานเพื่อเพื่อใครกันแน่นะคะไม่ใช่เพื่อไทยนะเพราะว่านโยบายที่เคยหาเสียงไว้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะว่านโยบายในสมัยของคุณเศรษฐาทวีสินที่คุณผู้ชมเห็นอะไรบ้างที่ทำตามที่หาเสียงไว้ไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตทำหรือยังนะคะที่มาของเงินเป็นยังไงบ้างค่าแรงขั้นต่ำทำหรือยังรวมถึงยกเลิกเกณฑ์ทหารที่ช่วงเวลานี้บรรยากาศของการจับใบดำใบแดงเนี่ยกำลังคึกคักเลยค่ะในขณะที่แกนนำของรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยเองเขาก็ตอบโต้นะคะว่ารัฐบาลนี้เห็นเนื้องานไม่ได้มีแค่วาทกรรมอย่างเดียวนะหลายเรื่องมีความคืบหน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าครองชีพลดราคาพลังงานค่าไฟฟ้าแล้วก็รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสายก็ทำแล้วรวมถึงเรื่องของงบประมาณด้วยค่ะ สภาช่วงเช้านะคะหลังจากหารือกันอีกรอบและได้ข้อตกลงเรื่องของกรอบเวลาการอภิปราย นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเองในฐานะผู้นำฝ่ายค้านก็เป็นผู้เปิดอภิปรายทั่วไปเป็นคนแรกนะคะเขาก็ระบุว่าหกเดือนหลังจากการเลือกตั้งประชาชนคาดหวังว่าจะได้ผู้นำคนใหม่มีชีวิตที่ดีขึ้นอยากเห็นการปฏิรูปการเมืองฟื้นฟูนิติรัฐนิติธรรมแต่กลับพบว่าผู้นำไร้วุฒิภาวะนโยบายเรือธงก็ขาดขาดเกินเกินนะคะยุทธศาสตร์ไร้เป้าหมายเป็นผู้นำทางการเมืองที่บริหารโดยพยายามผูกขาดอำนาจทั้งการเมืองและเศรษฐกิจไม่สามารถตอบสนองความคิดและความต้องการแบบใหม่ของประชาชนได้นะคะซึ่งทันทีที่คุณชัยธวัฒน์อภิปรายจบปุ๊บ นายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินก็ใช้สิทธิ์ชี้แจงทันทีค่ะโดยระบุว่าข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะคะพร้อมกับยืนยันว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมานี้รัฐบาลทำงานและมีผลงานให้เห็นหลายเรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักหนี้เกษตรกรลดราคาพลังงานการแก้ปัญหายาเสพติดการท่องเที่ยวรวมไปถึงแก้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยแต่ก็ย้ำค่ะว่าพร้อมจะตอบข้อสงสัยและรับข้อเสนอแนะแต่กรณีที่เป็นการกล่าวหาก็ร้องขอหลักฐานด้วยนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศที่แหมเริ่มต้นก็ต้องบอกว่าดุเดือดกันแล้วค่ะ
หลังมีรัฐบาลใหม่ พี่น้องประชาชนคาดหวัง จะเห็นระบบการเมือง ที่นำพาชาติและประชาชนเดินไปข้างหน้า ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า แต่สิ่งที่เรา เจอ สิ่งที่เราได้ กลับกลายเป็นประชาธิปไตย แบบไหลย้อนกลับครับ ประชาธิปไตยแบบไหลย้อนกลับ ที่ผู้นำทางการเมือง ผู้มีอิทธิพลทางการเมือง รู้แก่อำนาจ ได้คืบเอาศอก พยายามผูกขาดอำนาจทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ ให้อยู่ใน มือของชนชั้นนำไม่กี่กลุ่ม
เวลา สองวันที่พวกท่าน จะได้มีการพูดคุยนะครับกันอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ ทำให้พี่น้องประชาชนที่รับฟังอยู่ได้ได้รับข้อเท็จจริงนะครับที่ถูกต้องนะครับเมื่อกี้ท่านก็ เริ่มต้นมาก็ พูดแรงพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สิ้นหวังล้มเหลวนะครับไม่โปร่งใสนะครับไม่ปฏิรูปนะครับถอยหลังวกวนปิดบัง นะครับ ทำลายนะครับแต่ว่ามันก็มีอีกอีกอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมีหวังสำเร็จนะครับสิทธิ พัฒนาแทนที่จะเป็นปฏิรูปนะครับ ต่างๆเหล่านี้ถอยหลังก้าวหน้าวกวนเราก็เดินหน้าไปนะครับปิดบังเราก็มีความโปร่งใสนะครับผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าหลายๆอย่างที่รัฐบาลนี้ทำอยู่ก็ก็พยายามทำให้ เป็นเรื่องของบวกเป็นเรื่องของอนาคตเป็นเรื่องของแสงสว่างที่พี่น้องประชาชนจะได้เห็น
แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะคุณผู้ชมหนึ่งในประเด็นที่ถูกหยิบยกมาอภิปรายวันนี้คือเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรที่เข้าไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจนกระทั่งออกจากโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่นายกตอบข้อซักถามก็เป็นคิวของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์จากพรรคประชาธิปัตย์ที่อภิปรายเรื่องนี้ค่ะ อภิปรายในประเด็นหลักนิติธรรมนิติรัฐว่าสุดท้ายแล้วอาจจะกลายเป็นระเบิดเวลาซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นตัวจี๊ดของพรรคประชาธิปัตย์เหมือนกันที่หลายคนก็รอฟังการอภิปรายด้วยในขณะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองก็ลุกขึ้นมาชี้แจงทันทีโดยย้ำว่าเรื่องนี้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมายนะคะโดยไม่มีการใช้ดุลยพินิจและการที่คุณทักษิณเดินทางกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและถูกย้ายไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจก็เกิดขึ้นก่อนที่รัฐบาลชุดปัจจุบันจะเข้ามาบริหารประเทศแต่เป็นช่วงรัฐบาลที่คุณจุรินทร์เองก็ร่วมรัฐบาลอยู่ในเวลานั้นก็เป็นการตอบกลับกันแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมและประเด็นหนึ่งที่หลายฝ่ายก็จับตานะว่าจะมีการพูดลงรายละเอียดหรือไม่คือเรื่องของการเกณฑ์ทหารการปฏิรูปกองทัพต่างๆเพราะอะไรช่วงนี้เมษายนเป็นช่วงของการเกณฑ์ทหารด้วยค่ะสังคมก็กลับมาพูดเรื่องนี้กันอีกครั้งแต่บรรยากาศของการลุ้นจับใบดำใบแดงรายปีเนี่ยมันยังคงอยู่ทั้งที่ก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยเองก็พยายามชูนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหารทำให้ฝ่ายค้านเองก็เป็นช่องว่างช่องโหว่นะคะที่ทำให้ฝ่ายค้านออกมาตั้งคำถามได้ว่าจะทำจริงไหมจะลดได้เมื่อไหร่และล่าสุดก็มีการออกมา ฝ่ายค้านเองของก้าวไกลก็พยายามจะออกมาตั้งคำถามและให้รัฐบาลเนี่ยเปิดเผยตัวเลขด้วยว่าลดเกณฑ์ทหารได้เท่าไหร่ลดกองกำลังพลของกองทัพได้แค่ไหนด้วยนะคะ เวลานี้หลายพื้นที่เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเราเริ่มเห็นบรรยากาศของชายไทยไปลุ้นจับใบดำใบแดงกันอย่างคึกคักนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งที่โคราชค่ะคุณผู้ชมที่คนเสื้อแดงเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นในสื่อค่อนข้างเยอะเขาก็ไปลุ้นจับใบแดงกับเขาด้วยเหมือนกัน อ่ะนี่คือบรรยากาศนะคะก็เตรียมพร้อมเนี่ยค่ะลงไปจับใบแดงกันใบดำใบแดงกันแบบนี้ กองเชียร์นะคะก็ส่งเชียร์เลยว่าใบแดงใบแดงนะคะแต่พอเจ้าหน้าที่ประกาศว่าใบดำเนี่ยนะคะเนี่ยคนเสื้อแดงก็ถึงกับยกกำปั้นนะคะแล้วก็โห่ร้องด้วยความดีใจนะคุณผู้ชม เนี่ยแหละค่ะเห็นไหมคะยกกำปั้นด้วยความดีใจแล้วหลังจากนั้นเขาก็ถอดเสื้อนะถอดเสื้อสีแดงถอดรองเท้าวิ่งเท้าเปล่าไปบนถนนท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้แหละค่ะโดยก่อนจะมาเกณฑ์ทหารเนี่ยเขาสัญญากับเพื่อนเอาไว้ว่าถ้าจับได้ใบดำจะวิ่งเท้าเปล่ากลับบ้านทราบชื่ออีกทีก็คือคุณราเมศน้อมกลางอายุ ยี่สิบ ปีเป็นหนุ่มอาชีพ รับจ้างก่อสร้างนะคะก็เป็นคนที่จับใบแดงใบดำคนแรกของอำเภอด้วยแล้วคลิปนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยตั้งคำถามกันเยอะเลยนะคะว่าโอ้โหบรรยากาศของการลุ้นใบดำใบแดงมันกลับมาอีกแล้วเหรอบรรยากาศของการตรวจเลือกทหารกองเกินที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมาหลังจากผ่านการตรวจร่างกายไปแล้วยื่นเอกสารการผ่อนผันกันไปเรียบร้อยก็จะเหลือชายที่จับใบดำใบแดงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดรายชื่อมันจะมีใบแดงอยู่ห้าสิบสี่ใบค่ะคุณผู้ชมผู้จับได้ก็ต้องไปเป็นทหารกองประจำการแต่ว่ามีผู้ยื่นใบสมัครไปเป็นทหารจำนวนสิบสามคนแล้วก่อนหน้านี้ก็เลยเหลือใบแดงน้อยลงเหลืออยู่ที่สี่สิบเอ็ดใบเรามีเสียงจากคนที่ตัดสินใจไปสมัครเป็นทหารเกณฑ์ก่อนที่จะมาลุ้นใบดำใบแดงเนี่ยเพราะอะไรนะคะลองไปฟังดูค่ะ
เออมาสมัครครับใช้วุฒิปวสสมัครหกเดือนครับ
อืม อืมเพราะอะไรครับเราอยากเป็นทหาร
ก็เสี่ยงกลัวจะเป็นโดนใบแดงแล้วสองปีครับก็เลยเลือกที่จะสมัครเลย
อืม
ใช่ครับเพราะว่าพ่อก็ต้องการที่จะให้เป็นทหารเลย
อยู่แล้วด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งจริงๆแล้วประเด็นเรื่องของการปฏิรูปกองทัพเป็นหนึ่งในหลายประเด็นที่ประชาชนอยากจะเห็นไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกเกณฑ์ทหารลดงบกองทัพตัดงบการซื้ออาวุธนะคะยุบกอรมนยกเลิกกฎอัยการศึกซึ่งเวลาที่เข้ามาบริหารงานจริงๆของพรรคเพื่อไทยก็เริ่มถูกตั้งคำถามตั้งแต่มีคุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อและอดีตสสมหาสารคามแล้วก็เป็นอดีตคุณครูนะคะซึ่งไม่เคยมีผลงานหรือมีความเชี่ยวชาญพิเศษด้านการทหารความมั่นคงมาก่อนก็มาเป็นรมวกลาโหม ซึ่งถ้าไปดูแนวทางของเพื่อไทยก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะไม่ใช้คำว่าปฏิรูปกองทัพนะคะแต่จะใช้คำว่าร่วมกันพัฒนาเพื่อจะให้เกียรติกับกองทัพอย่างที่สองคือไม่ได้มีสัญญาณชัดเจนเรื่องของการตัดลดงบกองทัพหรืองบการซื้ออาวุธเลยประเด็นที่สามคือมีเรื่องของการลดจำนวนนายพลก็เป็นไปตามแผนเดิมที่วางไว้ก็คือรอเกษียณเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ลดการแต่งตั้งตำแหน่งพันเอกพิเศษรวมถึงแนวทางการลดการเกณฑ์ทหารเน้นแบบสมัครใจแต่ว่าไม่ยกเลิกนะคะแล้วก็ไม่เลิกหรือแก้ไขพรบรับราชการทหารปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยเนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นประเด็นที่ทำให้พรรคฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลก็ออกมาจี้ให้รัฐบาลตอบให้ชัดว่าการลดยอดกำลังพลปีนี้เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่แล้วนั่นก็คือแถลงของคุณธนเดชเพ็งสุขซึ่งเป็นสสกทมเขตสิบสามพรรคก้าวไกลในฐานะที่เป็นรองประธานกมธ.การทหารด้วยแถลงเป็น Policy Watch เลยค่ะในวันแรกของการเกณฑ์ทหารหนึ่งเมษายนที่ผ่านมาว่าวันนี้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลจะยกเลิกเกณฑ์ทหารได้แน่แต่น่าผิดหวังที่รัฐบาลปัจจุบันไม่สามารถผลักดันได้ค่ะแล้วก็มีการประกาศถึงก้าวแรกของโครงการพลทหารปลอดภัยของกมธ.ทหารที่ริเริ่มโดยคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรประธานกมธ.ชุดนี้ด้วยนะคะคือโครงการทหารพลทหารปลอดภัยเนี่ยนะคะทำอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือรับร้องเรียนจากพลทหารญาติพลทหารหรือว่าผู้ที่พบเหตุสามารถแจ้งร้องเรียนได้ไปยัง ไลน์ โอ เอ ของกมธ.ทหารกมธ.ก็จะช่วยเหลือทันทีเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นกับทหารชั้นผู้น้อยอย่างที่สองคือถ้าหากเกิดการกระทำดังกล่าวที่ไม่สามารถยับยั้งเหตุได้ มีการจำหน่ายหรือทำให้พลทหารเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บกมธ.ทหารเองก็จะประสานความร่วมมือกับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือสำนักงานสอบสวนดำเนินคดีกับนายทหารผู้กระทำและผู้บัญชาการอย่างตรงไปตรงมาค่ะประเด็นที่สามคือในกรณีของมีทหารหนีทหารกมธ.ทหารก็จะนำพลทหารกลับสู่กรมกรองอย่างปลอดภัยด้วย ประเด็นที่สี่คือจากเหตุการณ์ในช่วงที่ผ่านมามีพลทหารกระทำอนันต วินิบาตกรรมระหว่างอยู่ในค่ายทหารสาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากความเครียดความวิตกกังวลก็มีแนวทางที่จะเอาจิตแพทย์นะคะเข้าไปพบกับกำลังพลต่างๆด้วย ซึ่งก็เป็นคำถามใหญ่ละค่ะที่เกิดขึ้นกับฝ่ายค้านเองนะคะว่าจะมีแนวทางในการช่วยเหลือหรือว่าทำให้ทหารในแต่ละกรมกองนั้นมาโดยสมัครใจได้มากกว่านี้หรือไม่รวมถึงจำนวนตัวเลขที่จะลดจำนวนกองทัพจะทำได้แค่ไหนค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันแรกด้วยนะคะที่มีการตรวจคัดเลือกซึ่งมีท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปลงพื้นที่ด้วยค่ะแล้วก็ไปพูดคุยกับผู้ที่เข้ารับการตรวจคัดเลือกหยิบเอาประเด็นที่อยู่ในใจที่เป็นภาพลบของทหารเนี่ยเอามาตั้งคำถามนะคะซึ่งคุณสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเองก็ไปตรวจเยี่ยมค่ะพร้อมกับชี้ให้เห็นถึงประโยชน์นะคะที่ชายไทยจะได้เกณฑ์ทหารอย่างเช่นการมีชีวิตที่ดีขึ้นในการประกอบอาชีพหรือสามารถที่จะเป็นนักเรียนนายสิบได้เพราะขณะนี้อีกฝ่ายที่พยายามด้อยคุณค่าทหาร มีอีกฝ่ายหนึ่งที่พยายามทำแบบนี้นะคะจึงขอฝากไปยังกระบวนการที่น่าจะช่วยสร้างแรงจูงใจให้มีคนมาสมัครการเกณฑ์ทหารกันมากขึ้นแล้วก็ให้เลิกการกระทำหรือเบาการกระทำลงที่มีความคิดที่ไม่เป็นคุณต่อประเทศนี่คือเสียงสะท้อนจากคุณสุทินด้วยนะคะ
แล้วก็อยากขอร้องฝากไปยัง กระบวนการที่พยายามทำให้เด็กไขว้เขว หรือพยายามทำให้เด็กไม่สมัคร หรือทำให้เด็กไม่อยากเป็นทหารเนี่ยผมคิดว่าเป็นความคิดที่ไม่มีประโยชน์ต่อประเทศ ไม่เป็นคุณต่อประเทศ ถ้าแม้เป็นประโยชน์ต่อตัวเองมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ในระยะยาว นะก็อยากจะให้เบาๆลงหรือเลิกหน่อย
คุณสุทินยังบอกด้วยนะคะว่าน่าจะมีแนวทางเรื่องของการสร้างแรงจูงใจมากขึ้นกระตุ้นให้มีผู้คนสมัครกันมากขึ้นมากกว่านี้อย่างเช่นการเพิ่มสวัสดิการเพิ่มเงินเดือนโดยไม่ต้องไปรบกวนงบประมาณของประเทศถ้าหากครบตามที่กองทัพต้องการก็อาจจะไม่ต้องเกณฑ์ทหารกันเพิ่มเติมด้วยค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อนะคะว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่จะถูกอภิปรายในวันนี้ด้วยหรือไม่และรายละเอียดจะเป็นอย่างไร